อ้าวขูดมะพร้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้าสามสิบอ่ะพอ เก้าสิบเก้า ไม่เวลาจะกินข้าวแล้ว
ใช่อาจารย์หิวแล้ว เวลาฮาวายใช่ไหมคะ
เวลาฮาวายอ้าวมายืนด้านเหนือศีรษะยืนด้านเหนือศีรษะ
ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วนะอย่างเงี้ย
อ้าวยืดมือให้ตรงๆดูท่าเนี่ยสองเตียงนี่ผ่านเลยเนี่ยไหมท่ายืนท่าเนี่ยไหมแขนตรง องศาได้ตูดแผนตูดแผนตูดแงน ตูดแงน ตูดงอนอ่าแบบว่าดูท่าแล้วปุ๊บเนี่ยโอ้โหคนไข้นี่ว่าโอ้โห อ่า สวยมากเออได้เอาเอาท่าพนมมือไปเลย อ้าปากเลย อ่าจึ๊บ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 อ่า อ่าใช่ใช่ อย่าลอยนะพยายามให้ชิดชิดอะไรถ้าลอยมันจะเจ็บอ่า อ่า โอเค เอาท่ออะไรท่าต่อพนมมือละเอาคอเลยอ่ะอ่าคอขยับลงหน่อยใครที่มีไม่ใครไม่หลุมไม่ต้องขยับเอายกไปข้างหนึ่งเลย นะเนี่ยเนี่ยแบบนี้เห็นไหมอ่ามายืนข้างนี้ยืนข้างขวากันเอาเอาให้พร้อมกันข้างขวากันเอียงหัวไปทางนี้ หันหน้าเข้าหาเรา มือไขว้กัน อ่า อันนี้ไม่ช่วยแล้วโอเค อ่า เนี่ยยืดแบบว่า อ่าเนี่ยเท่าเท่ากัน อ่ะเสร็จแล้วสลับข้างเลย โอ้โหอันนั้นกระเตียงสามใช้ได้เลยแรงดีหุ่นนิดเดียวแรงดี อ่าใช่ค่อยกัน อันนี้เราจะ ไม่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 ทำไมไม่ใช่ไปทางนั้นเมื่อกี้ข้างบนนี้เออเราไปทาง ทางนี้ ทางเคลื่อนแล้ว เน้นเน้นไปนะครับเน้นเน้นไปนิ้วมืออ่า อ่าได้อยู่แล้วครับ อ่าได้ได้ได้ ได้ได้อ่าโอเค มาผีเสื้อต่อ เราจะผีเสื้อ อ่าขึ้นเลย อันนี้เป็นแม่แล้วเนี่ย ว่าเป็นลูกของเรา อันนี้ผีเสื้ออึ๊บเห็นไหม อ่าอึ๊บอึ๊บไปเลยสักสามรอบเอาคอเสร็จแล้วผีเสื้อเลยเอออันนี้จังหวะดีละได้หมุนหน่อยหมุนหน่อยต้องหมุนหน่อย เอาคอยังไม่เสร็จเหรอ ทำไมไม่ได้ อ่า นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็ได้ได้ได้ประมาณนี้แหละเอาเบาๆไปก่อนนะได้ประมาณนี้ นะ เอาคอนะเดี๋ยวแป๊บเดียวเอาใครที่ผีเสื้อไปใครคอเสร็จแล้วไปผีเสื้อเลยเอาเลย ได้ได้
มันก็จะ
เราแค่ อยากให้ใช้น้ำหนัก โอเคอ่ะ
แล้วทำสองข้างเลยเหรอ สองข้าง
อาจารย์บอกว่าข้างเดียวก็ได้
เหนื่อยนะเนี่ย
นึกไม่ออกนะ จาก
ท่านี้
เป็นข้างใช่ไหมลูก ว่าแล้ว
เราทำจากข้างที่เราถนัดก็ได้
อ่ะ
ว่า
เสร็จแล้วอ่า
เราไม่ต้องขยับสองข้าง
อ่าผีเสื้อเสร็จยัง ผีเสื้อเสร็จแล้วอ่ายกขาเนี่ยเนี่ยท่านั้น
เพราะว่ามือเราถนัดใช่ไหมเราอยู่ฝั่งเนี้ย
เลย นี่ท่า อ่าท่านี้ได้ได้
พี่อยู่ฝั่งเนี้ยแล้วก็พี่ก็กด
เราต้องเก่งเก่งไปตรงนี้หน่อย
ว่าน่าจะได้
ได้ได้ได้
เออ
ใช่เพราะมือมือมือข้างเนี้ยเออมันต้อง
อ่า จับเออเนี่ยท่านั้นสวย
เจ็บ เจ็บแต่ก็ได้
ได้ อ่าเออท่าสวยกันทุกคนแล้วท่า สวยเดี๋ยวทำไมทีนี้ทำไมท่านี้มันจะเสียวนะเนี่ยเออ
เดี๋ยวเรา
มือมาให้ตรงไหน
เรา
เดี๋ยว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  ปัดปัดขา
หายาก
เออดันเลย อันนี้เอาเข้า
เสียว
อ่า ได้ได้โอเค แล้วสลับข้างนี้เด้อ อันนี้จะตกเตียงแล้วมั้งเนี่ย ขาไปงอขึ้นขานี่ ข้างในเออ
พอฉันกดขาฝั่งนี้
เออได้
ฉันถึงจะกดไอ้นี่นี่นี่เกี่ยวอันนี้
อ่า อ้าวเสร็จหรือยัง ไปจงไปจงมีแค่ลองดูเดิม
จากนี้พอได้ไหมนะ
นอนคว่ำเลยเออ
บนล่าง
ตรงตุ่ม
ขา เออเออเออเนี่ย เออใช่ใช่ ใครเอวยังไม่เสร็จก็รีบไป ไปจงแล้ว
มันไม่ได้ตรงกลาง
เราอยากจะให้มันแรง
ก็ได้ได้เอาเบาๆใช่ อ่ะเสร็จแล้วจุดไปจงเลย ไปจงแล้วก็อะไรนะเสียบ โดนยัง โดนแล้วเสียบเสียบได้ยัง ไปจง ซ้าย
โอ้โห
ยกขึ้นเลย
น้องขา
นะอ่าขายสวยสวยท่าสวยท่านี้ อันนี้ล็อกไว้แขน อันนี้อันนี้ท่าจับเข่านะถ้าเข่าไม่ดีบางทีก็เข่าลังคุดด้วย
ได้ ไปตรงกลาง
ข้อเท้านะก็ได้ด้วยท่านี้ได้แล้วข้อเท้าเลย อืม โอเคยัง สองเข่าสองเข่าอ่าโดยจงทุบทุบยกขึ้นด้วยนี่เสร็จแล้วนอนหงายเลยใครเสร็จแล้วนอนหงายรอเลย
บอก
ขาขึ้นแล้วก็
บอกเขาตัวเองก็ลืม
ลงระหว่างกลาง
โดนไหมเนี่ย
เข่าแค่แค่สองข้าง
โอเคใครที่ ไปจงเสร็จแล้วก็อันนี้เลยนอนรอเพื่อนกันหน่อย นอนรอเพื่อนเพื่อน หมดแรงแล้วไม่ได้กินข้าวต้ม
เอาคอน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ่ะตบมือหนึ่งครั้งอ่ะยังยัง ยังไม่พร้อมอ่ะเขารอเตียงนี้หน่อย อ่า